สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคานะครับ อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นนะครับมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของเดือนกันยายนนะครับ วันนี้วันที่ สี่ กันยายนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่สำคัญโดยเฉพาะสาวก iPhone นะครับ ก็อาจจะมีหลายท่านนะครับรอคอยที่จะซื้อ iPhone รุ่นใหม่ นั่นก็คือ iPhone สิบห้า นะครับ ซึ่งในปีนี้ iPhone สิบห้า จะมีการเปิดตัวนะครับในวันที่ สิบสอง กันยายน แล้วก็จะมีการเปิดให้จองนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน วางขายจริงๆเลยก็คือจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี่เป็นไทม์ไลน์สำหรับการซื้อ iPhone สิบห้า Series นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานั้นต้องบอกว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบห้า โดยเฉพาะถ้าเป็น สิบห้า Pro Max นะครับน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่น บาท แต่เดี๋ยวยังไงนะครับผมจะสรุปโปรโมชั่นแล้วก็ราคามาให้ได้ดูกันสำหรับ iPhone สิบห้า นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะจองหรือว่าจะไป walk in ไปซื้อเองนะครับเดี๋ยวมาดูสรุปราคาของ iPhone สิบห้า กัน แต่ว่าวันนี้มาดูราคาของ iPhone 13 กันก่อนนะครับแน่นอนว่ารุ่นใหม่เปิดตัวรุ่นใหม่วางขายรุ่นเก่าๆนะครับ iPhone สิบสี่ สิบสี่ Pro Max iPhone สิบสาม ก็จะมีการปรับลดราคานะครับซึ่งราคาในแต่ละรุ่นก็จะลดไม่เท่ากัน ติดตามช่องของเราไว้นะครับมีราคาสำหรับ iPhone ทุกรุ่นทั้งเก่าและใหม่นะครับมาแจ้งข่าวหรือว่ามาบอกโปรนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับว่าจะซื้อเป็น iPhone รุ่นไหน โอเคนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับวันที่ สี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับซึ่งเขาก็จะมีร้านอยู่ที่ Lazada นะครับเราสามารถมาสั่งซื้อออนไลน์ได้ก็ได้เป็นของแท้เหมือนกันนะครับประกันก็มีให้เหมือนกัน แล้วที่สำคัญสามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้ด้วยนะครับร้านนี้ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเลยนะครับเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคานี้เรายังสามารถใช้โค้ดส่วนลดหรือว่าคูปองส่วนลดลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับในส่วนของการจ่ายเงินนั้นก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สิบเดือนนะครับดอกเบี้ยไม่ต้องเสียผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับร้านนี้ขายโดยทาง Banana ไอ ที นะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่สี สีดำ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงินนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงิน ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับ iPhone 13 เป็นของร้าน iStudio จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินนะครับก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปเช็คราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ก็คือจะมีเป็นสีดำนะครับ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีเขียวสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่สองนะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้นนะครับ ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับ iPhone 13 เครื่องศูนย์ไทยนะครับ เครื่องใหม่ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ขายอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 จากแอป Shopee นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นราคาล่าสุดก่อนที่จะเปิดตัว iPhone สิบห้า นะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 13 มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกเลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้เป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น เมื่อซื้อเครื่องแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ อายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไป ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เครื่องเปล่านะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ มีสถานะเป็น Platinum Blue Member ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถ้ามีสถานะเป็น Gold Member ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ส่วนถ้าไม่มีสถานะใดๆนะครับ ก็คือเป็นลูกค้าทั่วไปก็ราคา หนึ่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ในส่วนของรายละเอียดโปรเน็ตนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง สาม โปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย dtac ก็สามารถไปสอบถาม หรือว่าไปหาซื้อกันได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ สอง ที่นำมาให้ดูกันนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรโมชั่นล่าสุดนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท ในส่วนของสีขาดเฉพาะสีขาวเท่านั้นนะครับความจุมีเฉพาะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สั่งซื้อออนไลน์นะครับเขาจัดส่งให้เราถึงบ้านได้เลย ในส่วนของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือน ก็มีหลายแบบให้เราเลือก แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ส่วนถ้าเป็นโปร หกเก้าเก้า ก็ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่าย โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้าก็ไม่ต้องจ่ายเช่นเดียวกันนะครับสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่คนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนทั้ง สอง โปรนะครับ ส่วนถ้าเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา หก เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า เหมือนกันนะครับซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทั้ง สาม โปร มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่ หมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับก็จะคล้ายๆกับทางด้านค่าย True นะครับเมื่อซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนนะครับซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่มีให้เลือกสองความจุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ถ้าเป็น สองร้อยห้าสิบหกกิกขายอยู่ที่ สองหมื่นสามร้อย บาทแต่ว่าสินค้าหมดชั่วคราวนะครับสำหรับความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์มีให้เลือกครบทุกสีนะครับวิธีการจัดส่งเขาก็จัดส่งให้เราถึงบ้านได้เลยหรือว่าเราจะไปรับที่ ais Shop ก็ได้ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร iPhone 13 จากทางด้านค่าย ais เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลราคาไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับท่านสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ